ถูกไหม โอ้
มีแต่บาย
ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel
อาลูก เส้นหมี่ขาว มีเหลือ ง
ซี เอ็ม เค Channel ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง วันนี้ไลฟ์สดที่ร้านเจ๊หมีนะครับ
เออ อ้าวมามา
เราจะมาดูว่าส้มตำเจ๊หมีมีอะไรบ้าง เอ้า
อะไรลุงเสียง
เจ๊
อะไร
อุปกรณ์อ่ะ โอ้มีกุ้งสดด้วยอืม
นี่ไงเยอะแยะ นี่ไง กุ้งนี่ไง นี่ไง
อือฮึ
กระมังมาใส่ก่อน
เจ๊เปิดเครื่องเจ๊ลองดูดิมันไปหรือเปล่า
ไปเครื่องก่อนบอก
เออ แล้วเจ๊ก็แชร์ไปที่เฟซของเจ๊
นี่ห้องนี้ รอไอดีห้องไอดีห้องแชร์ไป สามหนึ่ง ห้าเก้าเก้าแปด
แม่แม่ เปิดละดี
ไม่ใช่ เปิด YouTube แล้วก็แชร์ไปที่เฟซเฟซเจ๊
เอา YouTube บอก
อืม
บอกคะ
มึงก็ติด
เปิด YouTube แล้วก็แชร์ไป
เปิดแล้ว YouTube นี่ไง
อ๋อเปิดแล้ว
ไอดีเปิดเอา
เออ
เอานี่
รัด ห้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะติดของบ่ สี่ห้าตัว ลืมเลย
ก็สะบฮ้อนเสียนี่วะ นั่งตั้งแม่หมอนี่
โหหลายคนเลยนะ เบียร์หลายคน ศูนย์สี่ตัว เข้าก็ได้
เออวิโอผ่านศูนย์สี่ตัวละ เอาละมาละ เลย
ก็เลยวัน
ก็เลยมี กด กดมี กูได้ด่าแม่
<laughs>
โอ้นี่ไงไปแล้ว
เอามี
จ้า
น้ำปลาดิ
อ่าน้ำปลาพอละยังไม่ได้บอกตั้งเลย
โอ้
พี่พี่พี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาทำไมมันนิ่งอ่ะ
ของเจ้าฮันละนิ่ง กดกดมีพร้อมพร้อม
เอาบอลมาบอล
พร้อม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 
โอ้ยบอล
บอลพร้อมตีพร้อม
โอ้ไม่นิ่งไม่นิ่งโอเค
พร้อมกายพร้อมวะ
จะดูซิว่ามีมีคน มีคนเข้าดูไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ไปที่
ของนี่มี
แชร์ไปที่แชร์ไปที่
หน้าร้านเกม
เฮ้ยว่าทำกัด อ่า
กูคือสวยและสามีไทยวอไทยวอไทยวอกัดกันก็ทำผิดมา
เอามี มันทำนะ
เออมึงบ่ได้ทำมา
ก็ติดคนมาหา
บอกมันซื้อได้มันซื้อได้กี่แปด
มึงเล่นยังไง
ไอ้ควายนี้ข้างหลัง
ว่าอันนี้มันบัก มันบักแล้ว กดเงินพันห้า เป็นนักแค่เกมก็ปิด คือว่าหานะกดเงินพันห้ามันบ่ได้
อาใส่
เพราะมันบักแล้ว
ตายตาย น่าจะรู้
อ๋อสั่งก็เอาจังเลย
ลงเซ็ต
หาน
ไม่บอก
เรื่องว่าเนี่ย
ให้เราวะ
ว่าว่า
บอก ว่าคือกันเลยห่านห่าน
ไก่
ไม่รู้
จับคู่อัดตัวแม่
โอ้ยเอาเอาตัวกูทำไมวะ ทำไมวะ หัวไม่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินประตูนะ โตโตแตกไป
หัวแตะมีพึ่งมีพึ่งมีพึ่งมี หัวแตะเบียร์ เอาหัว
เฮ้ยใครคุยมัดคุยมัด
มึงมีลูกกู
ไม่มีมัด
มาดูมา ปั๊บ
มามาเก่งเกี่ยวข้าวอะไรกัน โอ้มีบอลโอ้โห
ไม่บอก
เดี๋ยวลองดูน้อง สู้เรื่องนี้เออที่มันรู้นะ
ปวด
สามารถได้แค่ว่า
นอนอวันวัน
ลองลอง
ใส่ใส่หมวก
ลอง แค่
โอ้ย
ไม่เอาหลอนอ่ะ
วิ่งแม่ง บอลเป็นคนนี้ ตัวร้อยเย็บ
นี่เป็นยังนี้
เกือบตาย
หวันตรงนี้
เพชรกูปิง
เอาเยี่ยมมีวะ
เออหัวใจถือ
เพชรกูปิง
เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ
มันเอา จี สิบแปด อันเกียนะกู จี สิบแปดมึงจะตายห่า
ฮะฮะฮะ
เจอดิเจอ
ดีเจอ
ต้องแต่งหน้าด้วยนะ
ได้บ่
แต่งหน้าทำอะไร อย่ามาเอารูปคนลงไปนะ
มึงไอ้วอลเลยมีซื้อไอ้วอลให้หน่อย
มึงซื้อมา
ซื้อจีแปะกับเบิดเลยกูว่ากูซื้อของมันมีซื้อกับเบิดละ
ก็อายคนได้
กูซื้อบอกไว้กู
ไม่รู้อะไร
กูได้บอกก่อนเดี๋ยว
แต่อยากคุณถ้าพังพิมพ์ผลิตอะไรวะ
เนี่ยนะ
ให้บอกให้บอกมีกูกระตุ้นดี
ออกมาดิออกมาดิ
ก็ลุงเสียงเฮ็ดหลายมาเอารูปขอเฮ็ด
หาทางเลยนี้ มีทางจ้ะ ไป
เอาก็ไลฟ์สดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้เออไล่
เฮ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
คราวนี้มันก็จะไปที่
ไอ้บอลไหมมีไอ้บอล
ใจเย็นไอ้บอลจำกัดดิ
อันนี้เห็นบอกมันคอยปาก
จำกัดค่ายมันบริจำกัดมึงร้อน
ทำชิปจบเลย
เนี่ยมีคนเริ่มดูแล้ว
บอกว่าไอ้บอลไอ้บอล
ก็คือ
เฮ้ยใจเย็นลูกพี่
เขาเห็นไลฟ์แล้วเนี่ย
ดูไอ้บอล
อย่าพูดอัพตัวกูนะ
เอ้ยยากว่ะ
อัดตัวกูลากแล้วกูไม่ไอ้บอลน้ำเนาะ
โอ้ยกูตายตอนนี้ให้เองนะก็พี่
ไปยังใส่ก้อเอ้ย
เมื่อคืนนักแข่งกูรู้แล้วคนไหน
เออเออ
หน่วยวอลกันอะไรนี่
กูตายวันหน่อยเดียวนี่ ก็แปลง
บ้าดักเตะ
โอ้ยเหี้ย
เหมือน
เอิร์ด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 อัดตัวนะเฮ้ยขอพันยาก็มาได้เว้ย
ใช่ไหม ดับเซียนเลย
อัดตัวเกือบแตก
แม่งหมูดักแล้ว เอาเถอะ
อ๋อเร็วเลย
นี่เถอะ
อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์
มาเลย
กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง
บอก
ร้านเจหมี
บ่ได้ค่อยนำกัน
มาได้เลยจ้า
กลัวกู
มีคนดูสองคนแล้วเนี่ย หมายความว่ามีคน
เฮ้ยคนดูชะ
ดูสองคนแล้ว
เจอกูติดล้อเลียนครับ
เนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย
การล้อเลียนต่อครับ
เยี่ยมจาน เฮ้ยพันยาก็ได้
ตูประตูมาลูกแล้ว
โคตรโคตรกระโตกูมุดเลยนี่
โอ้โอ้ยออกไอ้วอมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมีคนดูสองคนละ
พักวิ่งพักวิ่งอันพันยาก็ได้ใจเย็นแล้วกูละห้า
อืม
เอาบอลมึงหนีบอลหนีหนีบอล
อัดโต อัดโตโคตรมาเลยไอ้
แต่เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเราเราต้องไลฟ์ไลฟ์บ่อยๆ
เฮ้ยใจเย็นบอลกูก็ไปอยู่
แล้วเขาจะรู้ว่า ว่าเออเรามีส้มตำอะไรเงี้ย
เอาก็ดู
คือเราต้องเอามา
ก็ดูใส่ก็ยิง
วางในถังให้มันสวยๆ แล้วก็มาขาย
มันไม่ยิง
ต่ำคนละปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
อืม ละสองอืม
ฮะ
ยิงวัวสอง
ปิดปิดแล้วมันอันนั้นเลยได
นะจ๊ะ
ยังยัง
ปิดแล้วมันปิดปิดแล้วมันก็จะปิดปิดในเครื่องเจ้าแล้วก็เครื่องคนอื่นก็เบิ่ง
เป็นหยัง
เบิ่งบ่ได้เลยนะ
เงินสูฟ้องสูก็เอาปืนอย่างนั้นแล้ว กูได้ปืนนั่น
เอาระเบิดได้อยู่เลย
โพดโพดบอลระเบิด
เจ้าต้องฝึกเว้าพร้อม
เมียเมียเสียบอลนี่เมีย
เอาตัวปั๊บ
ถ้าถ้าถ้าเจ้าเจ้าบ่ฝึกเว้าเนี่ยเขาก็สิบ่ฮู้ว่าเจ้า
เสียบอลอะไร
โอ้ยพวกเงิน
เจ้าตำส้มตำยังไง
มีมีเอ้ามันมีเลยทะลุใด
บางคนเขาบ่ได้อ่านนะ
บอลบอลบอลมึงกลับมามีบอล
คือเขาเปิดเขาเอ้ย
ไอ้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 
ไอช่องช่องนี้เขาไลฟ์สดนี่หว่า
นี่ดูเส้นนี้
มึงยิงกู
เขาไลฟ์สดอะไรวะ
หาของช่วงมา
เขาบ่ได้อ่านนะบัด
ไอ้ไอ้เอามาเอามาทางขวาไอ้เดี๋ยวกูยิง
แต่ถ้าเขาฝึกเว้านี่
กูทำมีนี่
ไอ้ไอ้เอาเอาเอาบอลใจเย็น
มันก็สิ
ไอ้ขอไอ้วอลเลย
มันก็สิออกมา
ดู ดูค่า
ไอ้ขอไอ้วอลเนี่ย
เลย
มีมีมีมึงจะบอกอย่า
ไม่วะ
วันนี้เขาก็มาแล้วบัดนี้ก็ได้
ไว้ว่ากูเดี๋ยวเบิ่ง
เดิน
โอเค
อย่าอย่ามาเลยมาเลย
แม่เขามาดอกโอเค
กูขอความนี้ก่อน
คุยน้ำคุยน้ำ
ลองสอง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มาเถอะ
Subscribe นะครับ เที่ยงนี้มาได้เลยร้านเจ๊หมีนะครับ ส้มตำมีครบทุกอย่างวันนี้ ขอบคุณครับ ทดลองไลฟ์ครับ วันนี้ทดลองไลฟ์
หัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปไลฟ์งาน แห่ปราสาทผึ้ง
เออนี่ก็รวยว่าเด็กกูปี
ที่สกลนคร
วายเอ้ยยิงรวยบ่เลย
เลยสิไปเจ้าฮะ
ขอบคุณผู้ ผู้ติดตามสองคน
เยอะแยะเยอะ
เฮ้ยแอบกูเดินมึงมึงก็แล่นหนี
นะครับโอ้หนึ่งคนแล้ว
ไอ้จุกมา
กูไม่มีไอ้บอยใจเย็น
จุกมาอะไร
หมายความว่าเขาได้ยินเอ้าค่อยลืมเปิดไอ้นั้นคอมเมนต์ว่ะ
เออ
ใจเย็นแตกแตก
ตูเจ้า
เออ
ไม่มีประวัติการแชท
โอ้สองแล้วนะ
นัดเดียว
อ๋อ
แต่แต่แต่
ยิงกูจักแม่ นัดเดียวนะนัดเดียวนะ
ชอบ ไฟ โคตรซื้อเลย
ไอ้วอลมาแล้วนะไอ้วอลมาแล้วนะ
ตาย
หน่วยวอลเลยมาถึง
กูไอ้วอลนะกูกูไอ้วอลนะ
เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ขึ้นมาตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่า
เย็นบอลกูไอ้อยู่
ถ้าสมมุติว่าเขาอยากสั่งของมันจะมีคอมเมนต์
ไม่รู้อย่าเอาเยอะใส่
เอาเอาใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยแต่คราวนี้มัน
กูบอลใจเย็น
ดูแค่คนเดียวไง
หน้าภาค
เขาก็ดูอยู่ว่ามัน
หัวแตก
ไลฟ์อะไร คือถ้าเรา
กูจะบอกไอ้วอลอยู่ไอ้
ไลฟ์อะไรมันต้องมันต้อง
ยิงเลย
ไทยอะไรเลย
ดูว่ามีของจริงๆจังๆเนี่ย
เอากูลงเลยไทยนะ
หัวนะหัวนะ
หัวบอย
คือเดี๋ยวก็ลุงบ้านลุงพลไลฟ์เนี่ยอาจจะเบิ่งเด้อบ้านลุงพล
โอ้ยกินเบิดแล้วผักหญ้าค่อยฮะ
เดี๋ยวจะเบิ่งไลฟ์บ้านลุงพลเด้อ
เฮ้ยไทยกูลงกูลง